หันกล้องกลับดีกว่า สวัสดีครับวันนี้ ได้มา ตรวจ เยี่ยมคน ป่วยนะครับผู้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับยากจน ที่บ้านกล้วยตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยถอดเกิบ โอ้ คุณยาย
เจ้าหน้าที่มาเยี่ยมแล้ว
เป็นจะไดเนาะ นอนจักมือแล้วนี่
หลายมื้อแล้วล่ะ
เป็นเดือนแล้วบ่
เป็นเดือนแล้วแหละเดือนสองเดือนแล้ว
โอ้
3 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้วเนาะ โอ้สมพ่อบ่เห็น ลูกยางไปทางหุ่นบ่ได้ยินเสียงนะปกติ เคยเห็นได้ยินเสียงไปนะ โอ้ตอนนี้ป่วยเนาะ นี่ป่วยช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้เนาะ ตอนนี้ลุกไปกินข้าวกินน้ำลุกหุงข้าวหุงน้ำได้บ่ ลุกบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
ลุกบ่ได้เลย
สมมาหุงข้าวให้กิน
ครับครับ ได้อาศัยคน ข้างเคียงบ้านข้างเคียงเนาะมาช่วยในการ หุงหาอาหารให้รับประทาน ตอนเช้า บัดนี้ป่วยเนาะป่วยบัดนี้ก็ได้ ขายควายเนาะไปรักษาเนาะแม่นบ่ ขายควายมีควายอยู่ตัวหนึ่งก็ได้ขายไปรักษาตัว
ขายหมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้ก็หมดแล้วไม่เหลือแล้วครับผม
ขายหมดแล้ว
ก็มาดูคุณยายชื่อคุณยายไผ่มะลิงามเนาะ ที่บ้านเลขที่115หมู่4ตำบลยางสว่างบ้านกล้วย วันนี้ก็จะมาสำรวจ มีรายได้ก็คือรายได้หลักก็จะมี ผู้ รายได้ผู้สูงอายุ ตาม ขั้นอายุ60 ปีก็ได้600 บาทนะครับ ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเนาะ จากพัฒนาชุมชนเดือนละ600 บาทแต่ก็ เอามาใช้ในการ ซื้อข้าวปลาอาหารรับประทานเนาะ นี่ก็เป็นป่วย นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงรายใหม่เนาะที่ กำลังจะทำแบบ คำขอยื่นเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ ทางหน่วยเหนือนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลุกทำอาหารไม่ได้แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ ปั๊มลายมือเนาะ ในใบ นี้ทะเบียนบ้านกับ บัตรประชาชนที่ถ่ายมาให้ อันนี้ก็จะให้เก็บไว้หนึ่งใบ ปั๊มลายมือเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะทำการ ตรวจ วัดพิกัดนะครับว่าอยู่จุดไหนนะครับของ พื้นที่ตำบลยางสว่าง นะ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ท่านได้ ปั๊มลายมืออ่ะคุณแม่ ให้เราปั๊มลายมือนะ จับนิ้วโป้งขวาแล้วเด้อนิ้วโป้งมือขวานิ้วโป้งมือขวาเรา
นี่เดี๋ยวไปเบิ่งเฮือนก่อนนะเป็นยัง
เดี๋ยวผมจะเข้าไปสำรวจ จับนิ้วโป้งของขวาเราจำตัวนี้แล้วก็เอาไปจำมันนี้เด้อ
ถ่ายเอาตัวมันขี่ลายได้
ไปจำมองวางๆนี่ครับผม
ให้โตออกมาก่อน
จัดการเลยคุณแม่
ถ่ายเอาบ่ไหนมันสิได้ลายถ่ายเอาโลด
ทีนี้เป็นบริเวณบ้านเนาะ บริเวณบ้านนั่นนี่ทีมงาน คนในหมู่บ้านที่ได้ มาช่วยกันดูแลหา
แตะบ่ไหนล่ะเฮ้ย
หุงหาอาหารให้ท่านได้รับประทานเนาะ
จ้ะ
สามท่านนี้ครับ ก็เป็นบุคคลที่ ปั๊มมันนี่แม่มันว่างๆนั่นแหละ
มันว่างๆนี่วะ
ครับผมสองใบนี่ครับตัวนี้
เอามา
โอเค
เอามือมา
พยุง
มือขวามือขวาสี่มือขวา
ไป
จุ่มลงหันนั่นเออแล้วก็ไปแตะหันนั่น
เอามืออันนี้มา
ครับ
เออ
ลุกนางได้บ่น้อนี่เนาะ
นี่ ผู้
แล้วก็นั่งเอา
ให้ความเมตตาท่านนะครับสองสามหลังที่มาช่วยกันดูแล ในขณะนี้ ก็ป่วยมาได้2 เดือนแล้วทีนี้ก็เป็นภายในบริเวณบ้าน แต่ให้ดูก็ มันก็อยู่หลังคนเดียวไม่มี ลูกนะครับไม่มีลูก ไม่มีลูกก็คือไม่มี ทายาทสืบทอดสกุล ไม่มีคนมาดูแลนะครับ เสาก็จะเริ่ม ผุพังแล้วเนาะไปตามกาลเวลาเนี่ย ดูสภาพ แค่นี้ ก็อยู่ตัวคนเดียวนะครับแต่ก่อนแกก็ทำ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้นะครับไปไหนมาไหนได้แต่ตอนนี้ท่านหมดอันนี้แล้ว หมดแรงแล้ว เจ็บป่วยนะ ทีนี้ก็เป็น สามีของท่าน ก็เสียชีวิตไปนานแล้วแต่ปี55พ่อตุยก็เป็นที่อยู่ที่นอน มีอยู่แค่นี้นะ ก็ที่อยู่ที่อาศัยก็คง ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่แต่ จะขอความช่วยเหลือในด้าน เรื่อง ปัจจัยนะ เงินช่วยเหลือ ครับเงินช่วยเหลือถ้าไปโรงพยาบาลได้ก็ดีก็ถ้ามีเงินอุดหนุนมาก็ได้ไปดูแลโรงพยาบาล เข้าไปทางโรงพยาบาลก็ รักษาบำบัด
บำบัดนำให้มือมันจะไปบ่ได้
ครับ ถ้า
ไปได้จะได้ไปนอนลองงองลองงอง
เจ็บป่วยก็ต้องบำบัดนะครับ เดี๋ยวจะลงไปด้วยว่าต้องรักษาบำบัดด้วย
พอแล้วนอนเจ้าคอเจ้าคอมือ
ครับนี้ก็ได้นำเสนอให้ทุกท่านได้ชมเพียงแค่นี้นะครับ เราจะส่งเรื่องให้ทางหน่วยเหนือต่อไปสวัสดีครับ